วันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการ Hippo Audio Lab นะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาดูตู้ลำโพง ES12 300B นะครับซึ่งตู้ลำโพงตัวนี้จะเป็นตู้ลำโพง Linearray นะครับซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในห้อง Audio Lab ของเรา เราก็จะพาดูข้างในนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับว่ามันใส่ดอกอะไรมาบ้าง แล้วก็เป็น network ยังไงก็ไปชมกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตะแกรงตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรงนี้ตู้ตัวนี้นะครับก็ สวยงาม ลงสีอย่างดี ตะแกรงปั๊มอย่างดีนะครับ ตรงนี้แล้วก็ข้างในก็มีฟิลเตอร์ให้ด้วย โอเค เรามาดูข้างในกันว่ารุ่นนี้ใส่ดอกอะไรมาบ้างโอเคนะครับ นี่ก็คือข้างในตู้ลำโพง ส่วนตะแกรงก็เป็นเหล็กปั๊มนะครับ แข็งแรง แต่ข้างในมีฟิลเตอร์
ตะแกรงนี่หนาประมาณกี่มิลครับ
อุ้ยอย่างดูก็ประมาณ2นะ เกือบ2มิลนึง
เวอร์เนียวัดเลยไหมครับ
มีไหมของเรา
ทีมงานครับขอเวอร์เนียหน่อยครับ
ทีมงานครับขอเบอร์เนียวัดตะแกรงหน่อย ก็น่าจะมิลไม่ต่ำกว่ามิลแหละ ตัวนี้หนา ค่อนข้างหนา แล้วก็ตัว ดอกลำโพงจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ปาก Linearray ด้วยเข้มตรงนี้
อันนี้เป็นปากของตัวไหนครับของ ES เองเลยครับ
ของแบรนด์ ES เลย ดูนะ มันจะต่างกับตัวที่อยู่ในร้านเรามากเลย ตัวนี้ จะเป็น ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะ น่าจะเป็นอย่างดีแหละ เขาเรียก อะไรยังไม่รู้ ตัวตะแกรงนะครับ ผมวัดดูก่อนนะ ความหนา ประมาณ1มิล
ห
มิลครึ่งด้วย
นามิลครึ่งด้วย
มิลครึ่งนะ
โอ้หนาอยู่นะครับนะ
หนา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 ตัวนี้เหล็กหนาอยู่นะครับ มิลครึ่ง ขนาดรูก็เท่าไหร่ล่ะนี่ มันน่าจะ5หรือเปล่านะ
อ๋อรู้
ตัวนี้ตัวรู ประมาณ8นะครับ เดี๋ยวนะ
เกือบ
8มิล รู8มิล
รูตะแกรง8มิล
ใช่รู 8 หนามิลนะครับ
แล้วก็หนา1มิลนะครับ
หนา1มิล เราก็มาดูข้างใน กัน ใหญ่ไป ก็น็อตพวกนี้ดีนะเข้มก็คือเวลาเราขันลงไปน่ะ มันคลายตัวยากมากตัวนี้
ไอตัวหกเหลี่ยมนี้ครับ
ใช่ของเราก็มีขายนะ สนใจก็สั่งได้ที่ร้านของฮิปโปของเราก็มี
ครับผม งั้นเดี๋ยวจะขึ้นโชว์ตรงนี้นะ
ขึ้นโชว์ให้ดูนะว่าเป็นรุ่นอะไร มันมีอยู่ขันเสียงกลางแล้วก็ขันของเสียง ตู้เบสตู้อะไรก็มีนะครับ มันจะไม่ใช่เหมือนสกรูทั่วไปนะตัวนี้
เห็นเขาบอกว่ามันพิเศษใช่ไหมครับตู้นี้ตัวเสียงแหลมมัน
พิเศษนะแต่ผมยังไม่ได้เคยแกะดู ก็คือ
อันนี้ก็คือเราจะมาดูพร้อมกัน
สั่งมาแล้วก็ตู้แต่มันจะขึ้นมาห้องนี้ละก่อน แล้วก็ผมก็จะค่อยมาทำการรีวิวแล้วก็แกะดู ส่วนตู้ตัวนี้เนี่ยก็คือผมก็ยังไม่ได้แกะก็แกะไปดูด้วยกันนะครับ
เราจะเช็คให้เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะ
ใช่ นี่นะครับเรามาดูเสียงแหลมกันก่อน โอ้โหอะไรเนี่ยมันทำไมเป็นแบบนี้
เฮ้ย เป็นแบบ2 ยูนิต
โอ้2 unit นะครับ2 unit ด้วย แล้วก็เป็นตัวอะไรนี่8โอห์ม60 วัตต์เป็นตัวรุ่นก็เป็น MR 340D น่าจะเป็นประมาณคอม34ก็ไซส์ประมาณคอม34นะแต่เป็น driver 2ตัว ซึ่ง driver 2ตัวนี่ก็ให้เสียงที่ อันนี้อยู่แล้วนะครับเป็นตัว double นะครับ unit 2ตัว
เดี๋ยวเราขอดูปากไกลๆ
ปากนี่แปลกมากผมไม่เคยเห็น <laughs> แต่ว่าทรงปากอะไรก็เคยเห็นครับแต่ว่ามันเป็นรูปร่างแบบนี้นะก็อาจจะทำให้
อ๋อ
เสียงนี่ไม่อาจจะไม่ fade กันในเรื่องนี้มั้งตรงนี้
ก็คือไอ้ตรงนี้มันเว้านะครับแล้วตรงนี้มันก็นูนขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ดูตรงข้างหน้าเข้มมันจะเป็นสลับฟันปลาอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อนี่สังเกต
มันจะต่างกับพวกปากที่เป็นแบรนด์ของต่างๆไม่ว่าจะเป็นของ KTH พวกอะไรนะมันจะต่างกันมากเลยตัวนี้
ข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนสลับกันนะครับ
น่าจะ ใช่ใช่สลับฟันปลาอะไรสักอย่างไขว้กัน
กล้องน่าจะมองเห็น
เพื่อก็อาจจะเป็นไปได้ว่าก็คือช่วยในลดในการหักล้างนะครับในการเฟดของเสียงแหลมตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ประมาณนั้นนะ ครับ คราวนี้ก็ได้ดูกันแล้วส่วนในการต่อก็ เป็นขนานเลยนะครับนี่เป็นขนานเลย เป็น unit 2ตัวแล้วก็การต่อน่าจะมี network อยู่นะโอเคมีข้างในเดี๋ยวพาไปดู
อ๋อโอเคอันนี้ก็
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมถอดออกก่อนเลยนะตัวนี้ โอเค
จะถอดเสียงแหลมมาก่อนแล้วก็จะพาดูก็จะแกะเสียงกลางออกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ตัวนี้ก็คือเราขายเฉพาะตู้สำเร็จเนาะมันเป็นตู้สำเร็จที่เขาทำมาเลยใช่ไหมครับหรือว่าขายตู้เปล่าด้วย
ตัวนี้เป็นตู้สำเร็จ รู้สึกว่าจะต่อกับเฟสด้วยนะเมื่อกี้ เพราะว่าเห็นสีปกติเดี๋ยวนะผมต้องไปดูที่ขั้วก่อนว่าเขาต่อยังไงนะครับ รู้สึกว่าการต่อนี่ก็คืออาจจะเป็นเทคนิคนะครับอาจจะเป็นอันนี้ของเขานะครับของพี่เขา
แล้วตัวนี้เราขายตู้เปล่าไหมครับอันนี้ครับ
ตู้เปล่าไม่มีนะครับขายสำเร็จตรงนี้
อันนี้เป็นตู้สำเร็จจากบริษัทเลย
ใช่ใช่ตัวเสียงกลางอ่ะไอตัวเสียงแหลมเป็นน็อตทีนัทส่วนตัวนี้เป็นสกรูปลายแหลมนะแต่ว่าไซส์ก็เท่าๆกัน นี่แบบนี้ตัวนี้แหละยิ่งแน่นเลย พอดี สว่านเราก็ติดงานนะครับ ประกอบตู้ให้ลูกค้าข้างล่างแทบจะไม่ทันนะครับผมก็เลยได้ต้องทำแบบนี้แต่ว่าก็ดูกันไปครับ ไม่เยอะ8ตัวก็แป๊บเดียว ขัน ดอกก็เป็นดอกโครงหล่อด้วยนะตามที่มอง ดอกตัวนี้ก็เป็นดอกโครงหล่อด้วย แต่ว่าชอบตรงลงสีด้วยปกติข้างในเขาจะไม่ลงกัน นี้ก็รู้สึกว่าจะพ่นมาให้หมดเลย
อันนี้ก็ทึบทั้งตู้เลย
ทึบทั้งตู้บางรุ่นก็อาจจะพ่นแค่ภายนอกภายในก็นิดนึง แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเก็บรายละเอียดทุกเม็ดทุกส่วนเลยตามที่มองนะครับ
มือจับโอ้ มือจับดูดีนะครับ
ไม่ ยังดีตัวนี้ยังดีนะครับนี่เข้มอีกข้างหนึ่งข้างในนี่ดูตรงนี้ ปกติแล้วทีนัทที่ส่วนมากที่เขาใส่ก็คือแค่ตอกตัวเมียฝังเข้าไปกับตู้ส่วนตัวนี้มีการยึดสกรู กดไว้อีกทีนึงเพื่อไม่ให้มันหลุด
อ๋อนี่อันนี้นี่คือสกรูน็อตอีก
ใช่สกรูน็อตก็คือเขาบีบตัวนี้มาเลยตัวเมียที่เป็นขันกับทีนัทตัวนี้ ก็ถือว่าดีนะตัวนี้ นี่ครับดอกลำโพง
ขึ้นมาแล้ว ก็ดอกของแบรนด์เขาดอก ES นะครับ
ดอก ES ใช่ไหม
อันนั้นเหมือนจะเป็นชื่อตู้ด้วย
เนาะก็คือ ES12 300B เรามาดูสเปคนะนี่การตอบสนองความถี่อยู่ที่53ถึง
ES12 300B
3,900 เฮิรตซ์นะครับตรงนี้ ก็300วัตต์300วัตต์แล้วก็ตัวไวคอย 75.5 ก็คือไว้3นิ้วตัวนี้ใช่
3 นิ้ว
อันนี้อะไรนี่170
อันนี้แม่เหล็กครับ
แม่เหล็กเนาะ
แม่เหล็ก
ค่าแม่เหล็กอยู่ที่170 มิล
170 มิลลิเมตร
นะครับผม10มิล นี่ข้างใน network เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดนะครับอันนี้ก็
ดอกตัวนี้เราก็มีขายนะครับ
โอเค มีแยกขายสนใจทักได้นะครับหรือเข้ามาฟังเสียงได้นะครับตัวนี้น้ำเสียง เดี๋ยวผมจะให้พี่ขวัญวัดค่าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนตรงนี้ก็แล้วกัน Network ประกอบด้วย RCL นะครับก็จะมีขดลวดแล้วก็จะมี C นะครับ C ก็จะใช้น่าจะเป็นของแบรนด์ Benic แต่ก็จะมี R นะครับ R ลดความต้านทาน ตรงนี้ก็จะเป็น R ที่ครอบด้วยอลูมิเนียม ก็คือเป็นตัวระบายความร้อนอย่างดีนะตัวนี้ R ปกติจะเห็นเป็น R กระเบื้องสีขาว ก็คือช่วยในการลดนะครับความร้อนด้วยตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับตรงนี้การออกแบบส่วนด้านหลังก็จะเป็นเพลโฟนแล้วก็ตัว speakon จะเป็นแผ่นปิ้นนะครับแผ่นปิ้นแล้วก็ประจีเข้ากับตัวขา speakon เหลี่ยม ก็คือช่วยในการ เวลาเราเสียบอะไรแน่นมากนะถ้าทำอย่างนี้แน่นๆเวลาเสียบอะไรขามันจะ อยู่ในแนวเดียวกันนะครับไม่อาจจะไม่หลุดอะไรออกมาตรงนี้ ก็ใส่มาดี แล้วก็จะมี ใยนะครับ ใยแก้วซับเสียงข้างในด้วยตรงนี้สีดำ ยะฝั่งของเสียงกลางส่วนเสียงแหลมไม่มีนะครับตรงนี้
แต่ไม่มีนะครับโล่ง
แล้วก็มีพอร์ตลมตรงนี้ แล้วก็จะมีการดามนะครับไม้ข้างในเพื่อความแข็งแรงของตู้
อ๋อใช่
นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ ค่อนข้างเยอะตรงนี้ ส่วนในเรื่องของเสียงแหลมกับเฟสจริงนะครับกับเฟสไว้นะครับก็คือ เพราะว่าเห็นเมื่อกี้นี่เห็น
แล้วมันมีสาเหตุไหมครับทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้น
เวลาเสียงออกมาเนี่ยไม่ให้มันเฟดนะครับตรงนี้มันจะเป็นเทคนิคของตู้หลายๆแบรนด์ที่ทำกันก็มีหลายเจ้านะที่ทำแบบนี้ก็ เป็นการกลับเฟสเพื่อให้เฟสน่ะมัน linear กันอย่างนี้นะครับในการวัด smart วัดกราฟออกมา ก็มีหลายตู้ที่ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับกับเฟสนะครับที่ Network นะครับหรือบางท่านก็ต่อจาก network มาขั้วปกติเลยแต่มากลับที่ tweeter เอาก็มีหรือบางท่านก็กลับที่ตรง tweeter ให้เลยนะครับสลับขั้ว นะครับส่วนมากตู้ Linearray มันจะกลับ phase มาอย่างนี้แหละครับ กลางกับแหลมนี่จะสลับกัน กับ phase ให้มันเวลาเราจูนเสียงมาอะไรมันจะได้ตรง
อันนี้
phase กันตรงนี้ก็นี่ก็คือภาพรวมข้างใน
เดี๋ยวขอดูด้านหลังตู้เลยไหม
ด้านหลังได้ไหมโอเคเดี๋ยวนะข้างหลัง นี่นะครับด้านหลัง เห็นไหม ก็จะมีเพจหลบฝนตรงนี้เป็นเพจหลบฝนก็คือถ้าเราพลิกอีกด้านหนึ่งมันก็จะอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ก็คือถ้าเราหงายขึ้นอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นยังไงครับใช้สกรูขันตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสลักลูกปืน นะครับสลักลูกปืนให้ด้วยอย่างดี
มีที่แขวนปรับระดับ
ชุดแขวน จะเป็นแบบมาตรฐานนะเหล็กพวกอะไรไม่ใช่เหล็กฉากไอ้นี้ธรรมดานะครับอันนี้เป็นเหล็กที่ทำพิเศษ เหล็กที่เขาใส่ตรงนี้ก็โอ้โห เหล็กประมาณ4 มิล
โอ้
4 มิลนี่นะหนาแล้วก็แข็งด้วยเหล็กแบบนี้ แข็งด้วยนะครับด้านข้างด้านอะไรก็สวยงามตรงนี้ ก็ ราคารู้หรือยังนี่ราคาเท่าไหร่นี่
ยังครับราคายังไม่ออกครับพอดีของเพิ่งมา
ราคานี่เดี๋ยวค่อยเข้ามาสอบถามเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาเผื่อมันใบละ ถูกๆนะครับมันอาจจะถึง 5,000 หรือเปล่านี่ก็ดีนะครับถ้าไม่ถึง <laughs> ก็รอดูราคานะครับตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับทางท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ถ้าหากท่านใดสนใจ ก็ทักแชทเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ